ถึงเวลาที่จะต้องแกะกลิ่นเชอร์รี่มาชิมกันแล้วนะครับ กับแบรนด์เขาไม่ใช่แบรนด์เรา ไม่ใช่นะครับ แบรนด์เขาหรือ Blood Red Moon นั่นเอง แค่เปิดฝากระปุกมาก็มีกลิ่นเชอร์รี่เตะจมูกขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูสีใบยากันดีกว่าครับ เห็นสี Black Cavendish ได้อย่างชัดเจน มีส่วนผสม Virginia Burley และ Black Cavendish ที่แต่งกลิ่นเชอร์รี่ Royal Ann เข้าไปพร้อมกลิ่นช็อกโกแลตบางๆด้วยนะครับ และตัวกระปุกนี้มีส่วนผสมของเบอร์เล่ซึ่งจะช่วยเรื่องนิโคตินทำให้มีความแรงอยู่ที่ medium หรือปานกลางนั่นเองครับ กลิ่นเขาจะเหมือนเชอร์รี่สุกที่หอมหวานไม่มีกลิ่นของความเปรี้ยวเหลืออยู่เลย พอผมดมกลิ่นแล้วผมก็อดทนไม่ไหวผมขอแพ็คก่อนนะครับ นุ่มมาก ๆ ที่สำคัญไม่กัดลิ้นด้วย หากใครชอบคอนเทนต์แนวนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ